มื้อนี้ออกมายามลอบกะบ่ได้จักตัว พี่น้องเอ้ย สิได้แต่บักหอยนั่นล่ะ ตะเว็นสวยนะ ท้องฟ้า นาข้าว ข้าวก็งามอยู่จ้ะ แต่ว่าหนา หนา หนา ข้าวหนา ทักทายยามเช้าจ้า ออกมานาเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้เพิ่นกะปลูกต้นบักพร้าว สิได้กินบ่บุ เพิ่นลองปลูกเบิ่งพี่น้อง ต้นมะพร้าว ต้นหมาก ต้นมะพร้าวของเพิ่นดอก บ่แม่นของยายต่อยดอก ยายต่อยบ่ปลูกดอก น้ำเต็มอยู่ เนี่ย ยายต่อยพุ้น ข้าวยายต่อย สวยอยู่เด้อพี่น้อง นี่ก็แม่น แปลงนี่ก็แม่น อยู่นี่มีประมาณ 5 ไร่ นี่ 2 ไร่ แล้วก็ 2 ไร่กว่า รวมเป็น 5 ไร่ แปลงนี้ก็งาม แปลงพุ้นก็งาม งามอยู่ บ่ทันใส่ปุ๋ยรอบสอง แปลงนั้นบ่ค่อยงามนี่ แปลงนี้ก็ 3 ไร่ ก็บ่ค่อยงามพี่น้อง ทักทายยามเช้าจ้า เพื่อนๆ ออกมานา ยามปลาไม่ได้สักตัว ได้แต่บักหอย ส่ำนี้ละเด้อจ้า สวัสดีจ้า